เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าราชันแข้งสายฟ้านะครับมาดูว่ากิจกรรมนี้ถ้าสมมติคุณต้องการสุ่มจนได้ skin เนี่ยต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองวันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะฮะถ้าสมมติคุณเปิดเข้าเกมมาใหม่นะครับมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้ถ้าคุณต้องการที่จะทำกิจกรรมเนี่ยก็กดเข้าไปได้เลยนะครับวันนี้ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าผมไม่ได้มาเติมใช่ไหมเติมนะฮะแต่มันแต่ผมไม่ได้เติมเองนะครับแต่ว่าเป็นรหัสของพี่ผมนะครับที่เขาเติมนะครับแล้วก็อัดคลิปมาให้ผมดูตอนเติมนั่นเองนะครับโอเคสมมติคุณเปิดเข้าเกมที่แบบว่าไม่เคย เข้าตรงนี้มาก่อนนะครับมันก็จะมีคุณกดยอมรับแล้วกด สุ่มส่วนลดนะครับโดยแต่ละคนก็จะได้สุ่มไม่เหมือนกันเนาะเพราะเพราะว่าในการสุ่มครั้งแรกเนี่ยมันก็จะได้ราคาไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่ดวงของแต่ละคนด้วยนะครับโอเคสำหรับวิธีการทำกิจกรรมมันก็แค่กดแข่งนะครับไปเรื่อยจนกว่าชนะสมมติคุณชนะครบห้าทีมเนี่ยคุณก็จะได้ skin แรดไปนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูพี่ผมสุ่มกันเลย let's go ไป โอเคครับมาดูพี่ผมสุ่มกันเลยครับและนี้พี่ผมก็ทำการสุ่มนะฮะนี่ก็คือเปิดเข้าเกมใหม่นะฮะจะขึ้นจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้คุณกดสุ่มส่วนลดนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูค่อยๆดูเนาะ ขออนุญาตก่อนนิดหนึ่งฮะ แล้วก็ในการสุ่มครั้งแรกมันจะฟรีเนาะแล้วก็กดสุ่มถ้าสมมติคุณเติมเนี่ยก็จะได้พวกไอ้พวกบอลเนี่ยมาสุ่มอีกทีด้วยนะครับเห็นไหมเลยเติมไปเนี่ยเนี่ยครั้งแรกก็จะได้เก้ากับหกคูปองเอ้ยเก้ากับสี่ร้อยห้าคูปองนะฮะแบบนี้เลยนะครับโดยพี่ผมเติมไป หกพัน เอ้ย เจ็ดพัน คูปองนะครับประมาณนี้เลย สุ่มทีละสิบนะทีละสิบ สองครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สามนะครับอันนี้ครั้งที่สามนะครั้งที่สามเพิ่งชนะทีมแรกเองทีมภาพอาจจะแตกเลยนะครับครั้งที่สี่ สิบสี่ครั้งแล้วนะครับ อันนี้ครั้งที่สี่นะครับชนะครั้งทีมที่สอง อันนี้ครั้งที่สามเอ้ยครั้งที่ครั้งที่ห้า <laughs> หรือครั้งที่หก ครั้งที่เจ็ดหรือเปล่าวะเท่าไหร่แล้วเนี่ย ครั้งที่แปดนะอันนี้ครั้งที่แปดนะ ครั้งที่เท่าไหร่หรอวะไม่ได้นับอันนี้ก็ อ่าถึงทีมที่สามนะชนะมาสามทีมแล้ว ครั้งที่แปดครั้งที่เก้า ครั้งที่สิบ ครั้งที่สิบเอ็ดแล้วนี่ ครั้งที่สิบสอง ครั้งที่สิบสาม ครั้งที่สิบสี่เฮ้ยสิบสี่ยังสิบห้า สิบหก ใช่ไหมใช่สิบหกไหมอันนี้ก็ครั้งที่ได้คำได้ชนะถึงทีมที่สี่แล้วนะครับ ครั้งที่หก ครั้งที่เจ็ด แล้วก็ครั้งที่แปด สิบแปด สิบแปด ครั้งที่สิบเก้า ครั้งที่ยี่สิบ ครั้งที่ยี่สิบเอ็ด ทุกคนต้องมาฟังอะไรอย่างนี้ด้วยวะใช่ไหม โอ้โห ยังไม่ได้อีกเหรอ โอ้ เรียบร้อยฮะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะครับสรุปเดี๋ยวเราไปสรุปหน้าหลักกันเลยเนาะไปขออนุญาต swap แบบเอ้ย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 ธนาคารธนาคาร โอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะครับถ้าสมมติคุณต้องการ skin ของอ่าแรส skin ใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย คูปอง หกพันสี่ร้อย คูปองนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้แลก ชิ้นส่วนนะโดยคนปกติแล้วก็จะสามารถแลกเอาชิ้นส่วนที่เราสุ่มมาแต่ละครั้งเนี่ยไปแลกในการสุ่มฟรีได้นะครับซึ่งสมมติสุ่มฟรีไปแล้วเนี่ยจะอยู่ที่มา สี่พัน สี่พัน กว่าคูปองนะครับประมาณนี้ก็คือถ้าสมมติคุณแบบว่าสุ่มจริงๆอ่ะจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน คูปองนะครับแต่ถ้าสมมติคุณสุ่มแบบ สุ่มไปเลยอ่ะไม่ได้มาแลกชิ้นส่วนนะครับจะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย คูปองนั่นเองนะครับก็จะมานี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับหวังว่าคลิปวันนี้จะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยส่วนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันบ๊ายบายจ้าเจอกันครับ ถ้าเราเล่นโหมดหนึ่งหนึ่งเราต้องเล่นตัวไหนเพราะว่าเราชนะกันด้วยป้อมนะฮะ ต้นเกมโหดๆอย่างเช่น ใครอย่างเช่นโอเมนไง โอเมนตีป้อมโหดมากเฟนิกก็โหดหนึ่งหนึ่งมากๆนี่เอาเรื่อง อะไรดีวะ <coughs> carry ก็ได้นะ โจ๊กเกอร์ชนะหลายตัวเหมือนกันนะ burst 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 โอเคแวนแวนก็ได้นะแวนก็กดแม่งกระจุยกระจายไปหมด ตีป้อมกระจุยกระจายไปหมดอืม น่าสนใจจริงๆเลย fighter โอเมนเลย แวนแล้วกัน แวนนี่สุดๆละสุดๆแห่งความน่าเกลียดแล้วครับ มาคลิปนี้ผมเล่นแวนเฉยผมเจอใครไปเนี่ย โอ้โห ทำไมกูมันต้องมาเจอตัวเดียวกันด้วยวะอะไรวะเนี่ย ดูนี่เลือกโอเมนมาเลยมึงจะมาใจตรงกับกูทำไมเนี่ย เวนเอ้ย มาถ้านายจะลองดีกับฉันแล้วก็ ฉันจะแสดงให้นายเห็นถึง โลกฉันจะแซงนายแต่ก็นะ ต้องเล่นแวนเวทครับเพราะว่าเราเน้นนะว่า burst ไปเลย ชิงพุ่มก่อนได้เปรียบ รวน ใช้รุ่นเดียวกันด้วยเหรอทำไมเขานำเราวะนะ นี่นี่จะวัดเหรอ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 ฮะฮะวัดเหรอฮะวัดเหรอฮะ เฮ้ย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 ตายไหมเนี่ย โอ้โหเอ้ย โอ้ จบละไหลแล้วอย่างนี้โอ้เซ็ง ทำไมมันแรงกับกูฟะ เวลหนึ่งมันเวลสองอะเนี่ยโอ้นำกูเวลหนึ่งใจเย็นมึงจะมาชนะเลยเหรอ โอ้โหเอ้ยเซ็งเลยครับ มันมีมันมีอันตีแล้วดิ ยังไม่สี่เลยให้ตายเถอะ อืมเอาไปมึง กูรอกูสี่กันเถอะ รอกูสี่กันเถอะเคลื่อนที่เอ้ยมันไม่ออกรองเท้ากันซีซี โอ้โหดูป้อมจะแตกละ เราเป็นสายเบิร์ดนะครับเบิร์ดสลันอยู่ จะสู้ไม่ได้เลยเนี่ยต้นเกมมาก็แพ้เลยเกมอย่างไวอ่ะ เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอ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 โอ้ยแพ้ไปเลยแม่งเอ้ย เฮ้ย เงินมันนำอะไรมันนำหมดแล้วโอ้โหเงินหันกูไปสองพันสี่ แพ้ไปเถอะโยม รีฮาเริ่มมีสายรัวเล่นโอเมนดีกว่าครับ เรียบร้อยอย่างไวเลยแม่งเอ้ย หงุดหงิดแพ้อีกแล้ว อย่างนี้ต้องเล่นโอเมนให้มันรู้ไปนะฮะ ว่าถ้าเราเลือกแวนต่อก็ได้นะชนะหลายตัวมัน หงุดหงิดอยากติดถ้ำเว้ยมาดิเงาของน็อตเหรอ กดดักแม่งเลย เลือกแวนไปอีกทีหนึ่งเราคงจะชนะเพราะว่า มันไม่มีใครเตรียมรับมือเราได้หรอกเชื่อสิ มันไม่มีใคร คิดว่าเราจะเล่นแวนอีกรอบหรอก ถ้ามันเลือกมามันก็กวนกูแล้วใช่ไหม อย่าเลือกแวนเลยเลือกตัวอื่นดีกว่านะครับเชื่อผมนะฮะ คุณเลือกเร็วๆหน่อยสิครับผมรอคุณนานแล้วนะครับเนี่ย คุณจะกวนผมเกินไปหรือเปล่าฮะ เฮ้คุณจะกวนคุณผมเกินไปหรือเปล่า เวลาซะด้วยยี่สิบสี่วิแล้วไม่กดเลยครับ เอส แอนด์ พี อุ้ยตอนนี้ขานี้ เลอะ เจอแรดแรดก็ต้นนะแต่เราต้นกว่าเราชนะแล้วหรือเปล่านะแบบนี้ ชนะแล้วหรือเปล่า ไป เราจะไม่แพ้เราจะเอาชัยชนะกลับช่องเราให้ได้ โอ้ย ได้มันต้นเกมนะครับ skin นี้ไม่ค่อยไม่ค่อยสวยเลยสวยตรงไหนวะเนี่ยกูตั้งเวลสองละ ไป skill ตะการตาเฉยๆแม่งหมดไปตั้งสองสามร้อย แต่แค่นี้ มาดิผมต้นนะผมต้นนะต้นสตาร์ติดป้าต้นนี่ ต้น ต้นนี่ต้นไปครึ่งหลอดไปต้นนี่ต้น มาดิต้นสเก็ปอัพอัพหนึ่งนำเลย เฮ้ยมาดิ บ้าข้างแล้วเนาะ โอเคนี่ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกถ้าฉันมีอันติแกจะไม่ได้ยืนตรงนั้นเลยอะ ฮะ ฮะฮะอะไรเจ๊น้องอันนั้นได้อันติแล้วนะตายนะบอกเลยว่าตายนะ ตายนะไม่กลับตายนะ อุ้ย ป้อมแตกนะไม่มาป้อมแตกนะ แต่จริงๆนะดู รอเลือดเกิดเอ้าเฮ้ยเอ้ยคีเป็นตีนานขนาดนี้หรอ เราชนะแล้วล่ะ <laughs> ให้ฉันชนะเถอะ ฉันรู้ว่าแกมีอะไรต้องอยากจะอันติฟิกเกอร์เข้ามาใช่ไหมล่ะ อืมอืม อืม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 มาไงยืนเฉยๆก็ชนะโถ่เรียบร้อยชัยชนะเป็นของฉันแล้ว <laughs> จบไปจริงๆชอบ โหมดหนึ่งหนึ่งนี่มันดีจริงๆ เฮ้ย ในที่สุดฉันก็ชนะแล้วนะ เกินเบอร์ไปหน่อย โอเคครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมถึงคลิปต่อไปด้วยกอเรียด้วยส่วนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่พีดีสองบ๊ายบายจ้ะเจอกันครับ